อง บั้งไฟ10 ล้าน นั่นแหละครับดูเลยครับ เป็นสิ่งที่ เตรียมตัว สำหรับการยิง บั้งไฟ10 ล้านประจำปี 2556 ณ ประเพณีบุญบั้งไฟ อำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ด
พ่ออยากได้ไอ้เส้นๆน่ะ
เอาถ่ายครับถ่าย ธงเขียวขึ้นแล้วครับบั้งไฟ10 ล้าน นับถอยหลังครับนั่นแหละครับ เป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่า
เฮ้ยพ่ออะไรที่มันลอยมา
ถ่ายได้แล้วถ่ายได้แล้วถ่ายกว้างถ่ายล่าง โน่นบั้งไฟ10 ล้าน3แล้วลูก2 1 0
เอา
ไปแล้วครับไป ไปแล้ว โอ้ยสุดยอด ถ่ายหมดลูกถ่ายหมดถ่ายต่อไปลูกถ่ายต่อไปโอ้ยมีแสงเลยด้วยเหรอมีแสงเลยด้วย
แสงอะไรอะพ่อ
เออแสงอะไรเห็นแสงอะไรไหม มีแสงอะไรลูกเนี่ย โอ้ยมีแสงอะไรด้วย
พ่ออะไรลอยมากับอันนั้นน่ะ
ยังขึ้นอยู่ยังขึ้นต่อไปลูก ไอ้ถ่ายต่อไปลูกถ่ายต่อไปก่อน ยังไปแล้วยังต่อไปยังไปต่อเนื่อง
เอ้ยพ่ออยากได้อันนั้นน่ะ
ถ่ายไปก่อนกวางถ่ายไปก่อน ฟื้นจะไปอีก